ภัยพิบัติทางธรรมชาติ สึนามิ สึนามิ เป็นคำที่มาจากภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่า คลื่นท่าเรือ ที เอส ยู เท่ากับท่าเรือ นอมิเท่ากับคลื่น โดยราชบัณฑิตยสถานได้บัญญัติศัพท์เป็นภาษาไทยว่า คลื่นสึนามิ โดยปกติแล้วคลื่นชนิดนี้ไม่ได้เกิดจากลมเหมือนคลื่นธรรมดา แต่มีสาเหตุหลักมาจากการสั่นสึนามิ คือคลื่นยักษ์ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทร มีความเร็วสูงและพลังทำลายล้างรุนแรงมาก สะเทือนหรือการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงของเปลือกโลกใต้น้ำ เช่น แผ่นดินไหวใต้ทะเล การระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเล หรือดินถล่มใต้มหาสมุทร ลักษณะสำคัญ แหล่งกำเนิดเกิดจากกิจกรรมใต้ทะเลที่ทำให้เกิดการแทนที่ของมวลน้ำปริมาณมหาศาล ความเร็วสูง ขณะอยู่ในทะเลลึก คลื่นจะมีความสูงไม่มากนัก แต่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก อาจถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระบวนการเกิดสึนามิ หนึ่ง การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกะ แผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งมุดตัวลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นหนึ่ง ณ บริเวณรอยต่อที่เรียกว่าเขตมุดตัว เมื่อการสะสมความเค้นถึงขีดจำกัด แผ่นเปลือกโลกที่อยู่ด้านบนจะดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว สอง การแทนที่ของมวลน้ำ การดีดตัวขึ้นของแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลนี้จะดันมวลน้ำที่อยู่เหนือขึ้นไปพร้อมกัน ทำให้เกิดการแทนที่ของมวลน้ำในแนวดิ่งอย่างฉับพลัน สาม การก่อตัวของคลื่น มวลน้ำที่ถูกผลักขึ้นมาจะพยายามกลับสู่ระดับเดิมด้วยแรงโน้มถ่วง ทำให้เกิดคลื่นที่มีความยาวคลื่นสูงมาก อาจยาวได้ถึงหลายร้อยกิโลเมตร แต่มีความสูงเพียงเล็กน้อยไม่กี่สิบเซนติเมตร สี่ การเดินทางของคลื่น คลื่นสึนามิจะเดินทางด้วยความเร็วสูงมากในมหาสมุทรลึก ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสูญเสียพลังงานน้อยมาก ห้า การเข้าสู่ชายฝั่ง เมื่อคลื่นเดินทางเข้าสู่บริเวณน้ำตื้นใกล้ชายฝั่งความเร็วของคลื่นจะลดลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ความยาวคลื่นสั้นลง และพลังงานของคลื่นจะถูกอัดรวมกัน ทำให้ความสูงของคลื่นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล หก การซัดเข้าฝั่ง คลื่นสึนามิที่มีความสูงและพลังมหาศาลจะซัดเข้าถล่มชายฝั่ง ขวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง สาเหตุของการเกิดสึนามิ แผ่นดินไหวใต้ทะเล Submarine การระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเล Submarine Volcanic Eruptions ดินถล่มใต้น้ำ Submarine Landslides อุกกาบาตพุ่งชนมหาสมุทร Meteorite Impact การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ทะเล Underwater Nuclear ประเภทของสึนามิ สึนามิจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล เกิดจากรอยเลื่อนใต้ทะเลขยับตัวอย่างรุนแรง ทำให้พื้นทะเลยกตัวหรือลดระดับ ส่งผลให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ เช่น เหตุการณ์สึนามิ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สึนามิจากภูเขาไฟระเบิด เกิดจากภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลหรือใกล้ชายฝั่งระเบิด ทำให้น้ำทะเลเคลื่อนตัวอย่างรุนแรง เช่น การระเบิดของภูเขาไฟกรากาตัว คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม สึนามิจากดินถล่มลงทะเล เกิดจากมวลดินหรือภูเขาถล่มลงสู่ทะเล ทำให้เกิดแรงดันน้ำอย่างฉับพลัน เช่น ดินถล่มในอ่าวเวทูเยเบย์ อลาสกา คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สึนามิจากการชนของอุกกาบาต แม้เกิดน้อยมาก แต่ถ้ามีอุกกาบาตตกลงทะเลจะทำให้เกิดคลื่นยักษ์ได้ ตัวอย่างเหตุการณ์สึนามิ หนึ่ง สึนามิที่มหาสมุทรอินเดีย ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดแผ่นดินไหวขนาด ค เก้าสิบสาม ใกล้เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย คลื่นยักษ์กระจายไปหลายประเทศ เช่น ไทย ศรีลังกา อินเดีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสนสามหมื่น คน สอง สึนามิที่ญี่ปุ่นมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดศูนย์ ใกล้ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ทำให้เกิดคลื่นสูงกว่า สิบ เมตร พัดเข้าสู่พื้นที่ชายฝั่งและก่อให้เกิดวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะ สาม สึนามิที่阿拉สกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดดินไหวขนาด เก้าสิบสอง ทำให้เกิดคลื่นสึนามิสูงกว่า ยี่สิบ เมตรในบางพื้นที่ ภัยต่างๆที่เกิดสึนามิ การสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการถูกคลื่นซัดหรือสิ่งของลอยมาตามน้ำ การทำลายโครงสร้างพื้นฐาน เช่น บ้านเรือน ถนนสะพาน ท่าเรือ เศรษฐกิจเสียหาย การท่องเที่ยว การประมง และการค้าขายหยุดชะงัก มลพิษสิ่งแวดล้อม น้ำทะเลปนเปื้อนสิ่งสกปรก น้ำมัน และสารเคมี ปัญหาสุขภาพ การแพร่โรคจากน้ำท่วมขัง ขาดน้ำดื่มสะอาดและอาหาร การจัดการภัยพิบัติสึนามิ การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ จัดตั้งระบบเตือนภัยสึนามิ สร้างเส้นทางอพยพและฝึกซ้อมอพยพ ให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับสัญญาณเตือนสึนามิ การรับมือขณะเกิดเหตุ อพยพขึ้นที่สูงทันที เมื่อรู้สึกถึงแผ่นดินไหวรุนแรงปฏิบัติตามประกาศเตือนภัยจากหน่วยงาน การฟื้นฟูหลังเหตุการณ์ ซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐาน ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ฟื้นฟู เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่